วันนี้เราก็ มาเรียน ความเข้าใจเรื่อง ตศัพท์ก็คือแปลและสัมพันธ์แต่ว่าก็เน้นเป็นสัมพันธ์ตศัพท์เราเรียนผ่านตอนเรียนไวยากรณ์เรื่องกริยากิจแล้วถ้าเราจำกฎได้9ข้อเราก็สามารถมองตปัจจัยออก รู้ว่าอันไหนเป็นกริยากิจไหนเป็นกริยาอักขยะ ก็จะเรียกชื่อกริยาคุณภาคได้ถูกต้องไม่ผิดพลาด วันนี้ก็ตปัจจัยก็ถือว่าเป็นกิริยาในระหว่างตัวหนึ่ง ช่วงนี้เราเรียนเรื่อง สัมพันธ์กิริยาในระหว่างครั้งก่อนก็คืออันตะ แล้วอะไรมานะแล้วก็ตวาปัจจัยก็คือตุนะตวาตวานะ วันนี้ก็เป็นตปัจจัย ฉะนั้นมาดูวิธีการสัมพันธ์และแปลเราน่าจะเข้าใจแล้วก็เสริมขึ้นไปอีกนิดหนึ่งแล้วกันตปัจจัย เป็นปฐมัยพัฒน์รู้ไหมว่าเป็นปฐมัยพัฒน์เนี่ยคือมันคือตัวไหน คือถ้าเราแจกอย่างปุริสาได้คือปุริโสปุริสาปุริสังปุริเส ตัวที่เป็นปฐมัยพัฒน์คือตัวที่เป็นอยู่หัวบนเลยคือใช้เป็นประธานได้นั่นแหละ เรียกว่าปฐมัยพัฒน์ที่ลงสิโย เพราะนั้นอยู่ตามปัจจัยมีลิงวัจนพัฒน์เสมอกับตัวประธานก็คือเป็นปฐมัยพัฒน์อยู่หน้าประธาน มันจะมีคำแปลว่าผู้
ผู้อัน
คือตามปัจจัยถ้าอยู่หน้าตัวนามเราจะนิยมแปลว่าผู้ผู้อันผู้นี้คือใช้กับพวก บุคคลสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยผู้หรือมันก็ใช้กับบุคคลนะแต่ว่าอันเนี่ยก็ใช้กับวัตถุสิ่งของก็แล้วแต่ว่ามันเป็นวิเศษณะของใคร ก็ออกสำเนียงวิเศษณะให้ถูกต้องแล้วกันฉะนั้นถ้ามันอยู่ข้างหน้า ตัวประธานอันนี้ว่าเน้นตัวประธานแล้วกันก็ สัมพันธ์ว่าวิเศษณะเรียกว่าวิเศษณะตัวอย่างเช่น เนี่ยอันว่าภิกษุผู้ปฏิบัติแล้วอย่างนี้ ย่อมปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์ อันนี้มองออกไหมว่าตัวไหนคือตาปัจจัย
ตับปัจจัย
ตาปัจจัยคืออยู่ไหน
ปฏิ
วติปันโน
ไม่ใช่ครับ
ไหน
ปัจชติครับ
วติปัจจติ
แค่ปฏิ
และไอ้ติวัตมานามันอยู่กับตาปัจจัยด้วยเหรอนี่ตกลงเรียนจบแล้วเนี่ยมันจบจริงหรือเปล่าเนี่ย ปฏิปันโน แล้วปฏิปันโนเนี่ยมองตาปัจจัยออกไหมว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ไงมันคืออะไรธาตุเนี่ย มันคืออะไรธาตุ อะไรธาตุ ปฐธาตุกฎเราก็ท่องได้แล้วก็ต้องประยุกต์ใช้ได้สิถ้ามันแปลงเป็นนั่นนะมันก็คือ ทะธาตุมีทะบริสุทธิ์เนี่ยนั่นนี่คือปฏิบทหน้าปฐธาตุในความถึง เห็นไหมแล้วก็ธาตุมี ถ้าเป็นที่สุดอยู่หน้าแปลงตะเป็นนะนะแล้วก็รบที่สุดธาตุ มันแปลว่าคือถ้ามันไม่มีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้มันจะเป็นปันโนหรือปัตโตอ่ะที่แปลว่าถึงแล้วพอมีอุปสรรคอยู่ข้างหน้า มันก็สามารถ ทำตัวธาตุให้คล้อยตามหรือขัดขวางหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เลยแปลว่าปฏิบัติแล้วได้ ฉะนั้นนี่คือตปัจจัยอนุภิกษุผู้ปฏิบัติแล้วอย่างนี้ย่อมปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์หรือเพื่อความเป็นแห่งพระอรหันต์ เวลาสัมพันธ์เราก็เอาตัวประธานก่อนก็ได้ภิกขุ สิกตาในปฏิปัจฉติปฏิปัจฉติอายบทกตุวาจกเอวัง เอวังถ้าแปลว่าอย่างนี้แปลว่า อย่างนี้หรือฉันใดไอ้ฉันนั้นหรือ โดยประการนั้นแล้วก็ ใช้คำว่าศัพท์ด้วยฉะนั้นเอวังตัวนี้เราก็ใช้คำว่าเอวังศัพท์ ขยายตปัจจัยก็ถือว่าเป็นกิริยาวิเศษณะก็เอวังศัพท์กิริยาวิเศษณะในปฏิปันโนปฏิปันโนก็วิเศษณะของภิกขุ แล้วก็อรหันตตายะ เพื่อสัมปทานะใน ปฏิปัจฉติฉะนั้นอยู่หน้าตัวประธานแล้วก็สัมพันธ์ไปวิเศษณะของตัวประธานได้เลย เอาใหม่ อ่านว่าภิกษุผู้อันเราไหว้แล้วเป็นพระอรหันต์ในโลกนี้ย่อมเป็น สัมพันธ์ได้ไหม ภิกขุ
ภิกขุ
สิกตาใน
โหติ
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 โหติอายบทกตุวาจกมยา
มยา
มยา
กตา
อนะวิตกตาใน
วันทิโต
วันทิโตมยานี่เราต้องดูดีๆนะตัวนวิตาต้องเข้าในกิริยาที่เป็นกรรมวาจกในประโยคนี้ตัวไหนบ้างเป็นมีกิริยา ก็มีตาปัจจัยตัวหนึ่งเป็นกิริยาได้แต่ว่าเป็นวิเศษณะของตัวประธานด้วยและโหติด้วยฉะนั้นโหติไม่มีทางเป็นกรรมวาจกเด็ดขาด ไม่มีตัวนวิตาตัวไหนมาเข้าในโหติได้ฉะนั้นอย่าเอาเข้าในโหติเด็ดขาดโหติมันคืออาขยาตบุตรกัตตุวาจกมันคือกัตตุวาจกไม่มีตัวนวิตาเด็ดขาด ฉะนั้นมายาตัวนี้คืออนาพิตกตาในวันทิโตวันทิโต วิเศษณะของภิกขุอิมัสมิง วิเศษณะของโลเกโลเก โลเก
ในโลก
คิดให้ได้ที่เราเรียนสัตตมีวิภัตติไปแล้วเรียนสัตตมีวิภัตติไปแล้วมีกฎกี่ข้อ
วิทยาภาระเหรอ
มีกฎกี่ข้อมีกฎที่ต้องใช้งานจริงคือ10ข้ออีก2ข้อนั่นคือเข้ากับนามเข้ากับกริยา ฉะนั้น วันนี้ทำปัญหาหลักความเข้าใจสัมพันธ์ด้วยนะไม่ใช่ว่ามาเรียนปล่อยไปเฉย เป็นพระอรหันต์ในโลกนี้ย่อมเป็น ตัวไหนแปลไปหาสัตตมีภัตตัวนี้ ดูจากคำแปลดิ อันว่าภิกษุพวกเราไหว้แล้วเป็นพระอรหันต์ในโลกนี้ย่อมเป็นตัวไหนแปลไปหาสัตตมีภัต พระอรหันต์ข้างในพระอรหันต์นี่ควรจะสัมพันธ์ว่าอะไร ก็ดูกฎมันเข้าเป็นที่อยู่อาศัยไหมไม่อยู่อาศัย ไหมโลกก็คือเป็นที่กว้างขวางเราไม่ถือว่าเป็นที่อยู่อาศัย ก็เป็นคำรวมๆหรือว่าถ้านามแปลไปหามันก็ต้องเป็นพินาธระถ้ากริยาแปลไปหามันต้องเป็นอาธระอันนี้ก็เป็นพระอรหันต์ในโลกนี้ก็อิมัสมิงวิสนะของโลกีโลเกพินนาธาระในอรหาอรหา วิกติกตาในโหติ นี่ต้องใช้งานให้ได้แล้ว เรียนจบในระหว่างนี้ไปแล้วก็เรียนเรื่องอิติศัพท์ แล้วก็เรียนเรื่องสัมพันธ์ แก้อัดมันก็จะจบหลักสูตรแล้ว ฉะนั้นมันต้องสัมพันธ์เนื้อหาในธรรมบทได้แล้วด้วย ต่อมา ตามปัจจัยเป็นปัตไมพัฒน์อันนี้อยู่หลังประธานอยู่หลังประธานฉะนั้นอยู่หลังประธานและอยู่หน้าประธานมีค่าเท่ากันนะ มันไม่เหมือนกับพวกอันตมนปัจจัยอันตมนปัจจัยอยู่หน้าประธานมันจะเป็นวิเศษณะอยู่หลังประธานมันจะเป็นอภันตรกิริยาแต่ตะปัจจัยอยู่หน้าหรืออยู่หลังประธาน แล้ว ตัวมันเองก็แล้วมันก็มีเกียร์กงภาคอยู่ท้ายสุดแล้วด้วยตอนนั้นตัวมันเองก็คือวิเศษณะของประธานนั่นเอง แต่การที่มันอยู่หลังประธานเนี่ยมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะออกคำว่าผู้ หรือไม่ออกก็ได้ ก็คือเราอยากจะออกก็ออกได้เราไม่อยากจะออกก็ไม่ต้องออกก็ได้ถ้าอยู่หลังตัวประธาน อย่างเช่น นี่อันว่าเทวดานั้นก็เนี่ยอยู่ในเรื่องของอนาถบิณฑิกเศรษฐีอันว่าเทวดานั้น ไปแล้วสู่สำนักของท้าวมหาราชทั้งหลายอันเนี้ย เตหิมหาราเชหิ ปฏิกิตานี่ผู้อันท้าวมหาราชทั้งเหล่านั้น ห้ามแล้วหรืออันท้าวมหาราชทั้งหลายเหล่านั้นห้ามแล้ว เข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งท้าวสักกะ นี่ผมตัดบางตัวทิ้งไปจะได้ไม่ต้องสัมพันธ์เยอะ เช่นคำว่าสี่เอาทิ้งไปไม่ต้องสัมพันธ์ท้าวสักกะผู้เป็นราชาแห่งเทพเอาราชาแห่งเทพทิ้งไป ก็สัมพันธ์เท่าที่มีอยู่ก็เป็นสา วิเศษณะของเทวตาเทวตา เยกตาใน อุปสังกมิอุปสังกมิอายุบทกตุวาจกมหาราชานัง ดูคำแปล ไปแล้วสุตนะของท้าวมหาราชทั้งหลายมหาราชานัง สามีสัมมันทะใน ไหนในคันตวาดีไหม ในสันติกังแห่งต้องทัตถิพัฒน์ต้องเข้าในตัวนามเท่านั้นอย่าไปหาตัวกิริยาเข้าเด็ดขาดก็สามีสัมมันทะในสันติกังสันติกังสู่ สัมปาปุนิยกรรมะใน คันตวาคันตวา ปุพพกาลกิยาใน ไหน อุปสังกะมิ นี่แหละคือปัญหา นี่แหละคือปัญหาที่ต้องแก้ไข ทำไมล่ะก็ตะปัจจัยเนี่ยตะปัจจัยเนี่ยมันคือกิริยาระหว่างตัวหนึ่งมันสามารถรับปุพพกาลกิริยาได้ แต่ตัวตะปัจจัยอ่ะมันก็จะเป็นวิเศษณะต่อมันไม่ใช่เป็นบุพพะแต่มันรับบุพพะได้เนี่ยคือปัญหาที่จะผิดเข้าใจไหมท่านอำนวยหรือท่านอำนาจอ่ะเอาท่านอำนวยนะ เพราะนั้นก็ปุพพกาลกิริยาในปฏิคิตาแล้วก็ เตหิก็เป็นวิเศษณะของมหาราเชหิมหาราเชหิ
มาราชี
อานะพิหิตกตาในปฏิคิตาปฏิคิตาแล้ว
แล้ว
วิเศษณะปัญหาอีกอย่างนึงก็คือ แปลว่าแล้วอ่ะชอบเป็นปุพพกาลกันปุพพกาลกิริยาตลอด ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เลยหรือว่ามันคือตวาปัจจัยอ่ะเราก็เรียนจบไปแล้วว่า นี่คือตวาปัจนี่คือตะปัจจัยนะไม่ใช่ตวาปัจจัยตวาปัจจัยเท่านั้นปุพพกาลกิริยาตะปัจจัย รับปุพพกาลกิริยาได้ตนเองขยายตัวประธานมีลิงปัจจุบันพัดเสมอกับตัวประธานก็เป็นวิเศษณะของเทวตาโมมหาประธานเหมือนเดิม สักการกวุตกมะในอุปสังกมิ ฉะนั้นอยู่หน้าประธานก็เรียกว่าวิเศษณะอยู่หลังตัวประธานก็เรียกว่าวิเศษณะ มีคำแปลเท่านั้นเองถ้าอยู่หน้าออกคำว่าผู้อยู่ข้างหลังออกผู้หรือไม่ออกผู้ก็ได้ ต่อมาเป็นปฐมัยพัฒน์เหมือนเดิมอยู่ท้ายประโยค สุดเลยฉะนั้นตามปัจจัยที่จะกุมภาคเนี่ยถ้าเป็นประโยคธรรมดาทั่วไปอ่ะตามปัจจัยสมมติว่าในประโยคนั้นมีตามปัจจัย3ตัวมีตามปัจจัย3ตัวตัวสุดท้ายเท่านั้นถึงจะคุมภาค ตัวที่อยู่ก่อนหน้านั้นก็คือแค่เป็นวิเศษณะหรือกินระหว่างเท่านั้น หมายถึงว่าตัวประธานต้องเป็นปฐมบุรุษด้วยนะคือเราเอาเป็นปฐมบุรุษก็คือบุรุษที่หนึ่งอ่ะตามปัจจัยจะคุมภาคได้เลย เช่น อันว่าบุรุษไปแล้วสู่บ้านเห็นไหมไม่มีเกียร์ขยาด ประธานเป็นปฐมบุรุษก็คุมได้เลยก็คือปุริโสเสกตาใน
ในคโต
คโตคโตก็เป็น กิตบทกตุวาจก
จะโต
กิตบทก็ เดี๋ยวนี้เอาในที่นี้ดีกว่าเอาที่นี้ดีกว่าสถานที่นี้แล้วกัน เขียนโดยไม่ต้องมีต่อเต่าจุด กิตะบท ถึงใครอยากจะถึงในสำนักเรียนอื่นจะเขียนเป็นกิจ แล้วมีต่อเต่าจุด แล้วก็มีต่อเต่าเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ก็ไม่ถือว่าผิด แต่ทำในที่นี้ผมให้ผิด โดยเฉพาะท่านไพรัตน์
อันทระ
ถ้าอ้างสนามหลวงไปดูเฉลยสนามหลวงมาหลายสิบปีนี้ไม่มีคำว่ากิจเลยมีแต่กิตะบท ชอบโมเมอ้างสนามหลวงกับผมตลอดอ่ะ
สนามหลวงตลอด
แต่มันไม่ใช่เลยอ่ะมันไม่ใช่เลยอ่ะผมก็ไปดูมันไม่ใช่เลย ก็ออกครึ่งศัพท์อะไรซึ่งศัพท์ก็ออกกันหมดอ่ะเฮ้ยอ้างใครต้องสอนหลวงพี่มาสักรูปหนึ่งแหละ กันหรือเปล่ามาหากันว่ะ
ชนะปะวะชนะปะวะตลอด
หรือใครตอนนี้สอนอยู่ประโยคสามไง นี่ใครละ ฉะนั้นคือกิตบท กัตตุวาจกแล้วก็คามังก็สัมปาปุเอกมะในคโต ฉะนั้นตามปัจจัยอยู่หลังภูมิภาคได้ถ้าประธานเป็นปฐมบุรุษกรรมวาจกก็ได้เช่นกัน อ่านว่าบุญอันเราก็ทำแล้วสิ้นวาระหนึ่งเห็นไหมก็บุญยัง พุทธกรรมะในกตังกตังกิตบท กรรมวาจกมยานมิตาในกตัง เอกวาลังก็อาจารตะสังโยคะในกตัง ฉะนั้นถ้าเรารู้หน้าที่ของคำแต่ละคำอ่ะเห็นไหมมายาคือนมิตาต้องเข้าในกิริยาที่มีรูปเป็นกรรมวาจกเท่านั้น สุยพัฒน์ต้องเข้าในกิริยาเท่านั้นประธานก็เข้าในกิริยากุมภาคฉะนั้นเราก็รู้ว่าจะเข้าตัวไหนไม่ใช่ว่ามายาอนมิตาในเอกวาลังเอกวาลังอาจารย์สังโยคะในปุญญัง อย่างเงี้ยตลอด สัมพันธ์ได้ทุกตัวแต่ผิดหมดเลย โอ้ผมสัมพันธ์ได้ทุกตัวเลย ไปถามว่า ปีนี้ทำปัญหาเป็นไงบ้าง ผมสัมพันธ์ได้หมดทุกตัวเลย ทำเสร็จด้วยแล้วก็50 50สิครับมั่นใจได้เลย ผลท้ายมา <laughs> ดูเฉลยอ้าวเข้าผิดทุกตัว ฉะนั้นตามปัจจัยอยู่ท้ายสุดคุมภาคได้ถ้าประธานเป็นปฐมบุรุษ แต่ถ้าเกิด ตามปัจจัยที่อยู่ท้ายสุดแล้วตัวประธาน มันกลายเป็นบุรุษอื่นไม่ใช่เป็นปฐมไม่ใช่เป็นปฐมบุรุษ ฉะนั้น เราก็ต้องหา ธาตุว่ามีว่าเป็นขึ้นมารองรับตัวประธานที่เป็นบุรุษอื่นนอกจาก ปฐมบุรุษให้ได้ เช่นไรเช่น กุโตตวังอากโตเนี่ยวงเล็บนี่คือสิ่งที่ต้องเพิ่มมานะเช่นตวังอากโตเนี่ยเห็นไหม มัน ตวังเป็นอะไรบุรุษอะไรเป็น มัธยมบุรุษ ฉะนั้นตามปัจจัยเราก็ ต้องทำเป็นวิกฤตตาแล้วก็หาธาตุว่ามีเป็นมา กอบ วิพัฒน์ บุรุษให้ตรงกับตัวประธานฉะนั้นก็คืออสิก็ตวังสิกตาในอสิอสิก็เป็นอาหยบุตรกตุวาโจกุโตแต่ที่ไหน ปัจจัยท้ายนามที่ลงกับพวกวิเศษณสรรพนามเวลาโยกตัวนามขึ้นมา ก็ต้องใช้ตัวปัจจัย นามต้องลงตัวปัจจัยเช่นกันจาก มาจากที่ไหนก็โยกฐานะมาก็ต้องเป็นฐานะโตกุโตก็เป็นวิเศษณะของ ฐานะโตฐานะโตก็เป็นอปาฐานะในอาคโต ส่วนตามปัจจัยที่อยู่ท้าย ซึ่ง บุรุษเป็นมัธยมและอุตมะตัวมันเองต้องทำเป็นวิกฤตาในธาตุว่ามีว่าเป็นที่ใส่เข้ามาเพื่อเป็นเกียรติภาคของประโยคนี้ก็คือในอสิอากโตก็เป็นวิกฤตาใน อสิฉะนั้นตวังอสิ อ่านว่าข้าพเจ้าเป็นผู้มาแล้วจากภพชื่อว่าดุสิต ย่อมเป็นเห็นไหมเราขึ้นอหังมาเรามีอาคโตอยู่ท้ายเราก็ไม่ให้ เขาคุมภาคก็ต้องใส่อัมหิเข้ามาฉะนั้นโยกมาให้ตรงกับบุรุษของตัวประธานคืออหังสิกตาในอัมหิ อัมหิอายบุตรกตุวาจกตุสิตะภวโตอปาทานในอากโตอากโตก็เป็นวิกติกตาใน อัมหิ แต่ถ้าเกิดอยู่ในระหว่างประโยค อยู่ในระหว่างประโยค คือ อยู่ในระหว่างประโยคอย่างเงี้ย ถ้าเขามีหุตวามาเงี้ยมันต้องเป็นวิกติกตาในหุตวาแน่นอน แต่ถ้าเกิดไม่มีหุตวามาเนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจของเราว่าเราจะทำเป็นวิกติกตาหรือไม่เป็น ถ้าทำเป็นวิกติกตาก็ใส่หุตวามาได้ถ้าไม่เป็นวิกติกตาตับปัจจัยตัวนี้ก็เป็นวิเศษของตัวประธานไปฉะนั้นมันเลือกสัมพันธ์ได้นะถ้าไม่มีหุตวามา อย่างเช่นประโยคนี้อนุปเถระนั่งแล้วในศาลาเป็นผู้นั่งแล้วในศาลาเป็น ย่อมฉันซึ่ง ข้าวต้ม ก็มหาเทโรเสกตาในปุญชติ ปุญชติอายบุตรกตุวาจกมหาศาลายัง นั่งแล้วในศาลาศาลายัง
วิทยาธาระ
นี่แหละคือการตัดสินใจ จะไปนอนฉันในหอฉันก็จะเป็น คือนั่งในศาลาเป็นที่พักเฉยๆ เนี่ยศาลาเนี่ยคือที่ฉันข้าวต้มที่ฉันอะไรเนี่ยเราไม่ได้ไปกินอะไรในหอฉันอะไรเนี่ยใช่ไหม ถ้าในวิหารในบ้านยังพอว่าฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถเป็นอาธรธรรมดา
อ้อม
เราไม่ไปนอนฉันเสร็จนอนตอนนั้นเลยใช่ไหม
ใจเลยนอนตรงนั้นแหละ
นอนตรงนั้นเลยนอนสักตื่นหนึ่งแล้วให้กลับขึ้นกุฏิใช่ไหม
ใช่แล้ว
และสาลายังก็เป็นอาธระในนิสิโนนิสิโนก็เป็นวิกติกตาในหุตวาหุตวาที่ใส่เข้ามาก็เป็น สมานะกาลกริยาในพุญชติยาคุงก็วุตกรรมะในพุญชติ ฉะนั้นถ้าเราไม่ใส่มาเนี่ยถ้าเราไม่ใส่มานิสิโนก็เป็นวิเศษณะของมาเทโรไป มันอยู่ที่ว่าถ้ามันมีนะโดยมากถ้ามันมีหุตวาเราจึงสัมพันธ์เป็นวิกติกตาแต่โดยมากถ้ามันไม่มีหุตวาเราจะไม่นิยมทำเป็นวิกติกตา เราจะทำเป็นวิสนะของตัวประธาน โดยมาก ต่อมา ตาปัจจัยที่ เขาเรียกว่าอะไร เข้าสมาสกับคำอื่นเช่น มีตาปัจจัยเงี้ยแล้วมีคำนามไปอยู่กับมันเช่นกาลกตาเงี้ยเป็นผู้มีกาละอังกธรรมแล้วเป็นผู้มีกาละอังกธรรมแล้วถือว่าเป็นศัพท์สมาส คุมภาคไม่ได้ที่เราเจอบ่อยๆว่า ตาปัจจัยไปสมาสนะไม่ใช่สนธินะสนธิคือแยกศัพท์มาแล้วยังแยกกันออกได้แต่เกิดเป็นศัพท์สมาสคือมันลบวิภัตติทิ้งไปหมดแล้วก็คือแยกออกมาไม่ได้ต้องเป็นคำเดียวกันอย่างเงี้ยกาลกตาเป็นผู้มีกาละอังกธรรมแล้ว ฉะนั้นต้อง ถ้ามันอยู่ท้ายสุดไม่มีเกียร์คูภาคต้องทำเป็นวิกติกตาแล้วก็ใส่ธาตุว่ามันเป็นคูภาคมาให้ตรงกับบุรุษของตัวประธาน คำว่าหญิงนั้นเป็นผู้มีกาลอังธรรมแล้ว ย่อมเป็น ในสมัยคือเวลาเย็นแห่งวัน สัมพันธ์ว่าไง สาวิเศษณะของ อิทธิอิทธิสิกตาใน โหติโหติอายุบทกตุวาจก สายันหะสมเย
กาลสมี
กาลสมีใน
โหต
โหิติดูว่าใครแปลไปหาเข้าในตัวนั้นกาลกตา
กตา
วิกติกตาใน
โห
โหติ นี่ก็แปลว่าเป็นผู้มีกาลกระทำแล้วในสมัยคือเวลาเย็นแห่งวันย่อมเป็น สายันหะสมเยก็เป็นกาลสมีในกาลกตาได้ ส่วนกาลกตาก็เป็นวิกตาในโหติ ตัวอย่างอีกประโยคนึง ว่าท่านเป็นผู้อันเราไม่เคยเห็นแล้วย่อมเป็น สัมพันธ์ว่าไง ตวัง เรียกตาใน อาสิอาสิอาอิบท คตุวาจกไม่อยาก
ยา อนัตตาใน อธิฐากี
อีกครั้งหนึ่งไม่ยาอานะพิยกตาใน
กี
แน่ใจเหรอ อีกครั้งหนึ่งไม่ยาอานะพิยกตาใน
บุโพ
ไหน
อภิตากี
อ้าวไม่มีคนมันมีอยู่แค่สองคนสามคนที่เข้าใจหรือยังไงหรือไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิด ตกลงไม่ยานะมิตาใน
อธิฐา
อธิษฐขีด เป็นผู้อันเราไม่เคยเห็นแล้วใช่ไหมมายาตัวนี้มันเป็นตัวนมิตามันเข้าในอาสิได้ไหมอาสินี่เป็นวาจกอะไรอ่ะ ก็สัมพันธ์เป็นอายุกัตตุวาจกมันจะมีตัวนมิตาได้ ไหมไม่ได้ ฉะนั้นปุพพศัพท์ก็เป็นศัพท์คุณนาม ก็เป็นตัวรับตัวนมิตาไม่ได้ก็มีแค่อธิษฐานเนี่ยอธิษฐานเนี่ย มันเป็นกริยาตัวไหนอันตะมานะตะหรือตวาปัจจัย อธิษฐานเป็นอะไรปัจจัย
เป็นตะปัจจัย
มันมาจากอะไรธาตุ
จากตะ
อะไรธาตุ
มาจากทิฏธาตุ
ทิสธาตุใช้กฎข้อที่ว่าธาตุมี
ตะ
สะเป็นที่สุดอยู่หน้าแปลงตะเป็นตถะและวิสุทธาตุ
ห้า
แล้วไอ้อ่านี่คืออะไรเนี่ย
อะแปลว่าไม่นะ
ฮะ ตัวนี้มาจากไหนแปลว่าได้หรือเปล่า ฉะนั้นณที่ปฏิเสธในกริยากิจเขาแปลงณเป็นอะ ไม่เหมือนอะที่อยู่หน้าขยะนั่นคืออาคมที่แปลว่าได้ฉะนั้นเราก็เป็น อนัมิตาในอธิษฐขีดส่วนอธิษฐปุโพก็เป็นวิกฤตาใน อสิ มีคนโหติด้วย ต่อมาตามปัจจัยที่ประกอบตั้งแต่ทุตยาจนถึงสัตตมี เป็นได้แค่วิเศษณะเท่านั้น เป็นได้วิเศษณะเท่านั้นนะไม่ต้องสัมพันธ์อย่างอื่นถ้าเห็นตาปัจจัยที่มีรูปแต่ทุติยาจนถึงสัตตมีขยายตัวนาม ต้องออกคำว่าผู้อันต้องออกนะไม่ออกไม่รู้ว่าเป็นวิเศษณะเลยอ่ะ คือถ้าเป็นปัทมัยพัฒน์อยู่หลังประธานเนี่ยออกหรือไม่ออกก็ได้แต่เป็นทุติยาจนถึงสัตตมีเนี่ยขยายนามตัวไหน เวลาตัวเองจะแปลก็ต้องออกคำว่าผู้หรืออันเสมอเนี่ยเช่น อันว่าพระมหาเถระ เห็นแล้วซึ่งพระเถระ ผู้เข้าไปแล้วสู่ภายในแห่ง บ้าน เพื่อบิณฑะ ย่อมถามโดยเอื้อเฟื้อด้วยบิณฑบาตสัมพันธ์ได้ไหม วันนี้มีโจทย์แค่2ข้อเองนะท้ายคาบทำแค่2ข้อเองนะไม่เยอะมากแต่ว่าผมสร้าง ศัพท์ขึ้นมาเองอ่ะ มหาเถโร เสกตาในอาปุจจติอาปุจจติอายิบท เถรัง อาวุตกรรมะใน ทิสวา พักไว้ก่อนอันโตคามัง สัมปาปุนิยกรรมะในปวิถัง ปินดายะ สัมปทานะในปวิถังปวิถัง วิเศษณะของใคร ของเถรังเห็นไหมเป็นลิงวัจนพัฒน์คือขยายนามนามตัวไหนต้องประกอบให้ตรงกันเนี่ย วิเศษณะของเถรังเป็นแค่วิเศษณะเท่านั้นนะ วิเศษณะของเถรังต่อมาก็จบช่วงนี้หมดแล้วทิสวา ปุพาการกริยาในอาปุชติแล้วก็ปินดาปาเตนะ กรณะใน อาปุชติ นั้นถ้ามองอันนี้เข้าใจเนี่ยเห็นไหม ยังไม่ทำสิยังมีเวลาเหลือเยอะไม่เอา หลวงพี่เราจะไป ทำเสร็จแล้วก็จะไปก่อน แต่ก็ไม่ได้ให้ถูกหมดนะ คนที่เสร็จก่อนทุกครั้งไม่เคยได้สองค่ายเต็มสักทีนึง นั่นก็คือตามปัจจัยที่ประกอบด้วยทุยาจนถึงสัตตมีก็คือทำหน้าที่เป็นวิสนะออกคำว่าผู้ ด้วย ถ้าเป็นวิสนะของวัตถุสิ่งของออกคำว่าอันด้วย ก็ไม่มีอะไรก็จบตามปัจจัยไปก่อนเพียงเท่านี้